ไอ้ลุงตู่เอ้ย หยุดขอทำต่อเสียทีเถอะไม่ทำอะไรเลยสักข้อหนึ่งครับ เห็นประชาชนโง่หรือไงเป็นรัฐบาลจะเพิ่มสวัสดิการให้เป็นเจ็ดร้อยบาทจากสามร้อยกว่าบาท พอพรรคลุงป้อมบอกเพิ่มเจ็ดร้อยไอ้พรรคลุงตู่มันบอกกูเบิ้ลให้พันหนึ่งเลยกำลังจะหลอกประชาชนอีกแล้วว่าถ้ากูเป็นรัฐบาลกูทำทันทีก็มึงเป็นรัฐบาลอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย ประยุทธ์เอ้ย ขึ้นเวทีผิดหรือเปล่า ประยุทธ์เอ้ย ไอ้ลุงตู่เอ้ย หยุดขอทำต่อเสียทีเถอะ ถ้าไม่หยุดขอทำต่อ ชาวจันทบุรีจะทำให้ขายขี้หน้าวันที่สิบสี่นี้ พอพอคะแนนเลือกตั้ง วันที่สิบสี่ออกมา ไอ้ลุงตู่จะขายขี้หน้าของจันทบุรีมากที่สุด ใช่หรือเปล่า แล้วเราจะไปเลือกลุงตู่ อ๋อนึกว่าฟังผิด ถูกแล้วครับ แปดปีเก้าปี พวกเรา จนกันเจ็บกัน จนถึงทุกวันนี้ สัญญา ปริญญาตรี จบได้ หมื่นแปดพัน มันอยู่มาสี่ปีป่านนี้ยังไม่ข้าม หมื่นห้าพัน เลย ค่าแรงขั้นต่ำบอกอย่างต่ำตั้งสี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวนี้ยังไม่ข้ามสามร้อยห้าสิบเลยสี่ปีผ่านมา ไม่ทำอะไรเลยสักข้อหนึ่งครับ เห็นประชาชนโง่หรือไง มาคราวเนี้ยเห็นไหมท่านเห็นป้ายตามถนนไหม มีอยู่ป้ายหนึ่งจะเพิ่ม ทำทันที ถ้าเป็นรัฐบาลจะเพิ่มสวัสดิการให้เป็นเจ็ดร้อยบาทจากสามร้อยกว่าบาท พอพรรคลุงป้อมบอกเพิ่มเจ็ดร้อยไอ้พรรคลุงตู่มันบอกกูเบิ้ลให้พันหนึ่งเลย ไอ้พรรคลุงตู่บอก จะแก้กฎหมายป่าไม้ไม่ให้ไล่ที่ไม่ให้ถูกจับ มึงเป็นตั้งแต่คสช มึงเอาที่เข้าไปมึงเป็นรัฐบาลมาอีกสี่ปี ทำไมมึงไม่ทำวะทำไมจะต้องมาโกหกประชาชนว่าจะทำนู่นทำนี่ถ้าเป็นรัฐบาล คราวที่แล้วมึงเป็นรัฐบาลมาแล้วมึงสัญญาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่ทำ ประชาชนโง่เหรอ ถูกหลอกมาทิ้งแล้วพวกเราจะให้ถูกหลอกต่อเหรอ เจ็บแล้วต้องจำครับ กำลังจะหลอกประชาชนอีกแล้วว่าถ้ากูเป็นรัฐบาลกูทำทันทีก็มึงเป็นรัฐบาลอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย สี่ปีผ่านมามึงเป็นอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้มึงรักษาการเนี่ยไม่ใช่รักษาการก็ยังเป็นนายกอยู่หรือเปล่า แล้วเสือกจะมาขอทำต่อ เพราะฉะนั้นสิบสี่พฤษภาคมนี้ ไม่ต้องแล้ว จันทบุรีจะสั่งสอน ว่ามึงหยุดทำต่อเธอไอ้ลุงตู่ ไอ้สิ่งที่ท่านทำอยู่ท่านเป็นรัฐบาลอยู่ทำไมไม่ทำซะเลยทำไมต้องมาบอกว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วจะทำนู่นทำนี่ทันที ทำไมไม่ทำตอนนี้เลย ไม่เหมือนรัฐบาลนี้หรอกครับ พอทำบัตรคนจนสิบสามล้านใบดีใจเหลือเกินโอ้โหจัดบัตรคนจนสิบสามล้านใบแล้ว มันมีประเทศไหนในโลกว่าดีใจเหลือเกินคนจนกูตั้งสิบสามล้านคน